สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องลำพูนนะคะ น้องลำพูนจ้ามาทางนี้ก่อนลูกเร็วหันหน้ามาทางนี้ก่อนมาจ้าก่อน มาเยี่ยมน้องลำพูนกันนะคะ วันนี้นะคะแม่แม่จ๋า คนสวยของเรา สายโยกยังโยกเหมือนเดิม คนเก่งหันหน้ามาเร็วโอ้ยหันหน้ามาเร็วโอ้ย ขี้อ้อนนะคะขี้อ้อนกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวนี้โอ้ยดึงงวงเอาพี่บาสดึงงวงไปไหนโอ้ยไม่ไปไม่ไป <laughs> สองพี่น้องโอโอกันเร็ว โอโอจะชวนกันไปไหน พาพี่บาสไปออกไปรับแขกลูกค้ายังไม่มาเลย ไหนของง่วงหน่อยเร็วของง่วงก่อนเร็ว ไม่ค่อยโดนแดดนะคะผมยาวเลย ตัวดำปึ๊ดเลย
真枪实弹，我们导演生动物园美丽河安全最高的标准
ไปไปชวนพี่บาสไปรับแขก
打卡，我们著名导游会教导你正确的使用真枪实弹的方法。
ลำพูนชวนพี่บาสไปแล้วไปเถอะพี่บาสไปไปหา
知名舞蹈在其他的地方学习使用真枪实弹的方法。
ค่าขนม ไปหาค่าขนมกันเถอะ
现在完成最高分的是来自中国广州的王塔岭先生。我们来看看这位士兵是国足打破最高的纪录王先生的
อยู่ในร่มตลอดนะคะ
只要各位士兵走进来我们
ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะนี่
靶场内联系我们的服务
โอ้ยเอามาจุ๊บจุ๊บก่อนเลยจุ๊บมันนี้ไม่มีอะไรมาฝากหนูเลย
用五到十分钟，你就可以体验到靶场体验，
ไม่มีอะไรมาฝากเลย
再用也不到一千块就可以体验
หอบยาให้ทีละหน่อยนะคะที่นี่กินเป็นเวลา
王
อร่อยไหมคะคนสวย น้องลำพูนสบายดีนะคะแม่ๆนะคะ <laughs> เอาพี่บาสสวัสดีครับเนี่ยมาพี่บาสหันหน้ามาทางนี้หน่อยพี่บาส สวัสดีครับแม่แม่ก็เริ่มไม่เห็นนานเลย
各位来体验
เอาไหมเอาไหม
欢乐真枪实弹，我们导演生动物园美丽河安全最高的标准的打卡，我们著名导游会教导你
พี่บาสไม่เคยออกกองพี่บาสเขิน นี่คนสวยเออ
正确的使用真枪实弹的方法，知名舞蹈在
ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
其他的地方学习使用真枪实弹的方法。